ลุยไหว้พระขอพรช่วงตรุษจีนที่ฮ่องกงในปี 2025 ไปไหว้พระใหญ่นองปิง วัดกังหันหรือวัดแชกงหมิว ขอพรเรื่องสุขภาพที่วัดหวังต้าเซียน และสุดท้ายไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมฮองฮำกับทริปฮ่องกง 3 วัน 2 คืนสำหรับคนไปเที่ยวช่วงตรุษจีนปีนี้ เริ่มต้นกันที่เช้าวันแรกนั่งเครื่องมาสัก 2 ชั่วโมงก็จะถึงฮ่องกงแล้วนะครับ มาถึงฮ่องกงสิ่งที่คิดถึงมากที่สุดเลยก็คือโจ๊กฮ่องกงนะครับร้านนี้เป็นร้านโปรดเลยนะครับจะอยู่ในสนามบินเลย สิ่งที่เราชอบสั่งมาทานพร้อมกับโจ๊กนะครับส่วนมากจะสั่งเป็นห่านอบ ทานกับโจ๊กเปล่าก็อร่อยแล้วครับ หรือใครอยากจะสั่งไก่ต้มซีอิ๊วสไตล์ฮ่องกงก็อร่อยไม่แพ้กันครับ ในวันแรกมาถึงแวะนู่นแวะนี่ก็หมดวันแล้วครับหลังจากตื่นเช้ามาในวันที่ 2 ก็เริ่มเดินทางไปที่แรกกันเลยนะครับที่วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องขอพร ขอยืมเงินกับเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่นี่เป็นวัดขนาดเล็ก แต่ว่าคนแน่นมากนะครับเราสามารถเลือกชุดไหว้ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับส่วนใครที่มาครั้งแรกยังไม่รู้วิธีไหว้ เขาจะมีวิธีไหว้เป็นภาษาไทยให้นะครับให้เราอ่านตามคู่มือและทำตามไปทีละขั้นตอนเลยนะครับถึงคนจะแน่นแต่เราก็ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำไปตามขั้นตอนทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์และให้เราทำพิธียืมเงินจากเจ้าแม่กวนอิมได้เลยนะครับที่นี่ให้ใช้วิธีขอพรนะครับไม่ต้องบนบานศาลกล่าวอะไร และหากพรที่เราขอไปนั้นประสบความสำเร็จแล้ว ให้กลับมาไหว้ขอบคุณท่านนะครับขั้นตอนการขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมจะค่อนข้างยาวนะครับให้เราทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับและสุดท้ายอย่าลืมนำกระดาษเงินกระดาษทองไปฝากเผานะครับต่อมาเป็นวัดที่ 2 เดินทางสะดวกเช่นกันนะครับด้วย MTR ไม่นานก็ถึงแล้วครับวัดหวังต้าเซียน ก่อนเข้าไปไหว้ขอพรใครอยากจะมีของฝากติดไม้ติดมือ ก็สามารถเลือกของที่ระลึกจากหน้าวัดได้ และนำไปทำพิธีภายในวัดได้นะครับ ขึ้นมาด้านบนจะมีจุดบริการธูปที่นี่มีบริการธูปฟรีนะครับจุดเสร็จแล้วก็ขึ้นไปบนวัดเลยนะครับคนที่มาขอพรที่นี่ส่วนมากจะขอเรื่องสุขภาพนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่เด่นก็คือเรื่องโชคลาภนะครับและเขายังล่ำลือกันว่าเซียมซีของวัดหวังต้าเซียนแม่นมากๆนะครับองค์หวังต้าเซียนจะเป็นกระดาษสีขาวๆที่อยู่ด้านในนะครับให้เราตั้งจิตให้มั่นแล้วขอพรท่านได้เลย ขอพรเสร็จแล้วเราไปต่อกันที่วัดที่ 3 นะครับวัดนี้จะค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับใครที่จะเดินทางมาที่นี่ให้ดูเวลาเผื่อวัดปิดด้วยนะครับที่นี่คือวัดกังหันหรือวัดแชกงหมิวนะครับชุดไหว้ของที่นี่มีหลายราคานะครับและถ้าใครมาเป็นหมู่คณะเขาจะมีคนนำไหว้และสวดขอพรด้วยนะครับที่นี่การไหว้ขอพรจะเด่นเรื่องโชคลาภและการเดินทางนะครับการไหว้ขอพรองค์แชกงให้มองไปที่ดวงตาของท่านแล้วขอพรได้เลยนะครับอย่าลืมมาหมุนกังหันแห่งความโชคดีพัดพาเข้าหาตัวและปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวนะครับหมุนเสร็จแล้วให้ตีกลองเบาๆ3ทีด้วยนะครับด้านหน้าวัดมีร้านขายของที่ระลึกของทางวัด สามารถเลือกซื้อเป็นของฝากกลับบ้านไปได้นะครับ วันที่ 2 ไป 3 วัดก็เต็มวันแล้ว กลับมานอนที่โรงแรมแล้วเริ่มวันใหม่พรุ่งนี้นะครับ วันรุ่งขึ้นเป็นวันที่ 3 แล้วก็จะเป็นวันที่กลับไทยนะครับเราก็จะเลือกมาไหว้พระใหญ่นองปิงนะครับ โดยการขึ้นกระเช้ามาเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ ส่วนใครที่อยากเดินหรือนั่งบัสเขาก็จะมีทางเดินให้นะครับ ส่วนวิธีนั่งบัสเคยทำรีวิวไปให้แล้วนะครับ นั่งกระเช้าขึ้นมาประมาณสัก 45 นาทีก็จะมาถึงองค์พระแล้วนะครับ เดินต่ออีกสักนิดนึงก็จะเดินขึ้นไป ถึงจุดที่ไปขอพรเลยนะครับ บนลานวงกลมขนาดใหญ่นี้เราขึ้นไปที่ด้านบนสุดให้ยืนที่จุดตรงกลาง แล้วเริ่มขอพรได้เลยนะครับ วันนี้ที่มาเป็นช่วงบ่ายๆนะครับ คนค่อนข้างจะแน่นนิดนึงอาจจะต้องต่อคิวกันบ้าง เมื่อขอพรที่นี่เสร็จแล้วต้องรีบลงกระเช้ากลับนะครับ เพราะว่ามีไฟล์บินช่วงประมาณสัก6โมงเย็นขาลงก็นั่งกระเช้าอีกประมาณ 45 นาทีนะครับ ครบแล้วครับสำหรับคลิปขอพรช่วงตรุษจีนปี 2025 นี้ ขอให้ทุกคนที่ขอพรไว้ประสบผลสำเร็จตามคำขอภายในปี 2025 นี้นะครับ